พี่น้องเอ๋ย คันได้ขี่ช้างม้ากั้งห่มเป็นพญา อย่าสลืมสาวนาผู้ขี่เกียนค้อนกา คันได้เป็นเจ้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กระปอมเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเสียเดือมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เสียไปหลายอาทิตย์พี่น้องเอ้ย โอ้ยากการยากงานพี่น้องเอ้ย ยากการยากงาน หาอยู่หากิน โอ้ บาแบกหลังหนุนพี่น้อง วันบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน โอ้ส่งยากหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาตามเคยพี่น้อง <laughs> เอ้ย มื้อนี้พี่น้อง ได้มาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มานะครับ ซื้อมาให้ราคาจับต้องได้เด้ครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง เอ้ยได้ของดีมากพี่น้อง กล้วยเสือพรานพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ลายบักยังงามเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ได้3ใบพี่น้อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้ว่าสิปลูกอันเสียวนอมันเด้พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้นี่ใบไม้พี่น้องนี่ ลายบักยังงามเลยมึงดู ข้างหลังแดงพี่น้องเด้อพี่ล่ะ เสือพรานพี่น้องเสือพราน ปลูกเสร็จแล้วพี่น้องมาเนี่ยปลูกเอาพันธุ์มันเนาะ <laughs> อยู่นี่พี่น้องใส่ปอกเลยนี่ครับปอก80เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิปลูกให้อันโจทย์มันก็คือปลูกว่าสิให้ขุดนอง่ายๆนะครับเอางอง่ายๆเลย แล้วก็ อัน ให้มันใหญ่เร็วๆนะครับปรุงดินเขานะครับ แล้วก็ท่อนี่ ให้ระบบรากมันเดินออกมานำเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟังเหมือนนะครับเอาอิฐอันห้องไว้นำนะครับนี่ ดินเก่ามันเอาอิฐห้องไว้นะครับซี่แก่เลยซี่มุมนะครับ นี่ครับ จะเป็นช่องว่างนิดนึงนะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ครับเพื่อให้ระบบรากมันเดินลงมานี่ เพื่อจะให้ปุ๋ยน้ำขังดินน้ำเนี่ยครับเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับมันจะได้ แต่ว่าใหญ่เร็วกว่ากันอีกนะครับนี่ แล้วก็ดินปรุงนะครับปรุงดินแล้วนะครับ ก็ อันนี้ใบไม้นะครับใบไม้เน่าใบไม้แห้งนะครับเนี่ย กับดินนะครับ กับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับนี่เกษตรเอื้อเพชรแล้วนี่ ก็ซุยดีครับนี่เห็นบ่ซุยดีอยู่ เป็นแต่ใหญ่เร็วเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่พี่น้องหัวใจรักมันก็คือ อันให้ดินมัน ร่วนซุยนะครับโปร่งระบายน้ำดีก็เป็นไส้ได้ครับ นี่พี่น้องหัวใจรักมันตัวนึงครับปลูกลงปอกนี่ครับ ก้อนหินครับหรือว่าเอากระถางก็ได้ครับ กระถางแต่ว่าตอนนี้กระถางมันแพงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเลยเอาก้อนหินนะครับนี่ เอาลงไปก่อนนะครับนี่เพื่อสิตั้งนี่ครับ เอาหัวมันตั้งนี่ บ่ให้ดินบ่ให้มันทรุดลงไปครับ เพราะว่าผู้ใดปลูกแล้วนะครับกระถางใหญ่ๆนี่ มันจะทรุดนะครับมีปัญหาเรื่องทรุดลงไปนะ เนี่ยทรุดลงไป มันจะเฮ็ดให้อัน กล้วยเฮาต่ำลงต่ำลงนะครับ บ่เป็นผลดีนะครับขุดน้อยยากนำนะครับใหญ่ซ่าพร้อมเอาไปเอามานะครับ นี่พี่น้อง วิธีกันบ่ให้มันทรุดนะครับนี่หัวใจรักเลยครับนี่ นี่แหละครับก้อนหินนี่แหละครับเนี่ย กระถางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กระถางบรรจุปุ๋ยบักพร้าวหรือว่าดินก็ได้ครับเอางุ้มลงตั้งปึ๊บนี่ครับ กาเบิ้งพี่น้องเอ้ย ป้ายมันก่อนพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เอาไล่นี่แหละพี่น้องนี่ อุ้ยยังงามเลยหมุนตัวพี่น้องมึงกัน <laughs> นั่งแบบนั่งแบบ โอ้หุ่นดีเลยเนาะคนนี้เนาะเอ้ยเป็นตางามเลยพี่น้อง <laughs> เอ้ยหุ่นดีแค่ โอ้รอบหนึ่งว่ะรอบหนึ่งแล้วเนาะ โอ้สวยสวยสวยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ โอ้ปาดซะแล้วเนาะ <laughs> ปาดปาดปาด เตรียมมีดมาแล้ว ปาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทิ้งใส่ไม้อีกด้วยเด้อเนาะ ปาดเลยพี่น้อง ปาดทนตัวอย่ามันแตกพี่น้อง ทนุถนอมมันเนี่ยเนาะ ท่าทางแห้ง ยังบ่เห็นระบบรากเลยพี่น้องเอ้ย มันน่าจะเดือนแล้วเพราะว่ามันแตกเนาะแตกอันยอดออกมาหลายเลย โอ้หยาบคือกันตัวนี้ โอ้ยเสียไปหลายอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ยากการยากงานหลาย ช่วงนี้ โอ้ นั่นนั่น หาไล่สิออกแล้วพี่น้องโอ้ หากมาแล้วเห็นหากแล้วพี่น้องพี่อะ มาทายเพิ่นมึงเนี่ยนี่ โอ้ยมันขาดซะหมดนี่ โอ้ยขาดซ้ำหากหนึ่งพี่น้องเลย เอายังอีกหากหนึ่งพี่น้อง โอ้หากบักยาวเลยพี่ เอา มันอันใหญ่พี่น้องเอ้ย มันเอาออกยาก เอ้ย เอา มงกุฎออกก่อน เบ้ยตั้งโจโกเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม นี่สิจัดหากมันก่อนพี่น้อง โอ้ ขาดจ้อยหากหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้เสียดายดีเนาะ เอ้ยมันเฮ็ดยากเนาะมัน เนาะ บ่ว่ากันละเอ้ยบ่แม่นสิมีตาอยู่บ่นี่เว้ยมีตาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 บ่แม่นสิได้ลูกมันหรอบ่เนี่ย <laughs> พี่พี่พี่ มาส่องมาส่องนี่ เฮ้ยนี่นี่ พี่น้องมีลูกก็ได้พี่น้องเนี่ย <laughs> โอ้ย บ่เป็นสองหรอบ่โอ้ย โอ้เอาหนึ่งกับพ่อก่อน <laughs> โอ้ยมีลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อเด้อ จัดหากมันก่อน หินถมซะแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยยังแม่งมดเข้าไปในนี่วะตอดปวดแท้ โอ้ เขาท่าเว้ย เสื้อแล้ววะเสื้อแล้ววะเฮาเล่งแล้ววะโอ้ยอยากเบิ่งลูกมันอีกเด้ โอ้ ตัวนี้มันยังห้าอากาศมันติ โอ้ โอ้ท่าทางแห้งพี่น้อง ใส่ก่อนใส่ก่อน ออก โอ้ย ใส่ก่อน กินไม่ไหมพี่น้องเอ้ย เย้ โอ้ยังสวยงามเลยยังสวยงามเลย นั่น ว้ายว้ายว้ายปลูกแล้วมีคนมาเสือได้พี่น้องพุ่นจอดเบิ่งอยู่ทั้งหน้าทาง เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เขาท่าแห้งเด้อนี่เด้อ ไม่มงคลพี่น้องเอ้ยปลูกไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นมงคล อู้ ต้นบักยางงามเลย เสือพรานเสือพราน ง่ายโพดโจโกพี่น้อง ยังงามเลยเดี๋ยวจังเสริมเอาพี่น้องนี่เสริมเอาว่าบานนี้เนาะโอ้เกษตรเอือผสมดินมาพ่อนี่ แต่ว่าซ้ำนี่ก็ได้ใส่ได้แล้วพี่น้องกดนิดนึงเด้อ โอ้ยดินเป็นตังงามแห้งพี่น้องพี่ใบไม้เด้พี่น้อง ปลูกไว้พี่น้องหน้าบ้านนี่โดยเฉพาะนี่ บ้านติดถนนนะครับเนาะผู้ใดมีบ้านติดถนนนะครับ มันจะดูดสารพิษนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นไม้มงคลนำนะครับพี่น้องนี่เสื้อความเสื้อว่า อัน ปลูกกล้วยไว้จะเฮ็ด กิจการเรื่องหยังก็เป็นเรื่องกล้วยๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยดีได้เนาะถ้าเป็นแนวนั้น <laughs> แต่ว่าหัวใจหลักมันก็คือนี่ครับเนี่ย ดูดซับ สารพิษนะครับนี่เฮ็ดให้บ้านเฮาร่มรื่น ก็มีความสวยงามนํครับใบ โอ้มากหลายพี่น้อง นี่ มันสิเย็นได้พี่น้องนี่มันต้นใหญ่ขึ้นมานี่นะ เฮามาอยู่ใกล้มันก็สิเย็นตาเย็นใจนะครับเนี่ย โอ้ปลูกไว้พี่น้องเป็นตะปลูกแห้ง เนี่ย กล้วยปลูกไว้ข้างบ้านเลยพี่น้องหน้าบ้านยังดีนะครับแต่ว่าเกษตรครับบ่เหมาะตรงนี้นะครับปลูกตรงนี้ สวยสวยสวย อ่ะแง่งอีกนะแง่งอีกนะ <laughs> แง่งใบอีกนะ เพื่อคนอยากได้น้ำเบื่อ พี่น้อง ใบอย่างสวยแต่เบื้องต้นมันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกก็มีอะไรเด้อนี่มีตำตุ้มลูกแล้วนี่ อันนี้มันจะขุดหนอง่ายพี่น้องเนี่ยปลูกแบบนี้เนอะขุดหนอง่ายเด้อ อันสำหรับคนปลูกใส่ปอกนะครับวัตถุประสงค์หลักเพิ่นก็คือ ปลูกเอาหนอมันนี่แหละครับแต่ว่าหนอมันนี่เสียมันขุดง่ายๆต้องปลูกแบบนี้ครับเนี่ยขุดง่ายแน่นอนเลยพี่น้อง ดินเมื่อสุดลงตัวบ่สุดลงไปนะครับ หัวใจหลักของการปลูกอันในบอกปูนนี่นะคือบ่ให้ดินมันสุดนะครับเฮาก็จะเติมปุ๋ยเติม อัน เศษใบไม้เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เวลานะมันจะยุบลงได้ครับเนี่ยบ่อยู่ซ้ำนี่นะครับ มันจะย่อยสลายตามธรรมชาตินะครับนี่มันจะยุบลงยุบลง เฮาก็เติมได้ครับเติมได้เติมได้ เวลาขุดนอก็เฮ็ดง่ายครับเนี่ย มันตั้งโจโคงสินะครับเนี่ยอุ้ยมันก็ขุดง่ายตัวพี่น้อง เนี่ย ปลอดโรคน้ำเนี่ยครับเนี่ยเอ้ย ฝนตกมาชุบๆนะครับช่วงพายุเข้าเนี่ย หายห่วงสบายนะครับระบายน้ำดีเพราะว่าก็วางแผนไว้อีกรอบนึงแล้วนะครับรอบที่2นะครับนี่ 2นะครับ มีหม่องระบายน้ำออกนะครับนี่ บ่เอา นะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง